ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการไปสำรวจดูว่าแต่ละพรรคเนี่ยนำเสนอนโยบายหาเสียงอย่างไร คุณจะทำระบบสวัสดิการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะจะเรียกประชานิยมอะไรก็ได้แต่ว่าต้องเป็นประชานิยมซึ่งให้ผลตอบแทนกลับคืนในระยะยาวอย่าไปทำลายกลไกตลาดมากจนเกินไป2 ล้านล้านเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยรัฐบาลก็ขาดดุลงบประมาณอยู่แล้วนะฮะที่ตั้งงบประมาณไว้3ล้านล้านเนี่ยรายได้ไม่พออยู่แล้วแต่ละบาทแต่ละสตางค์ที่เพิ่มเข้าไปเนี่ยจะแปลงเป็นการขาดดุลทันทีเพราะฉะนั้นถ้าเพิ่มไป2ล้านล้านการขาดดุลก็จะเพิ่มอีก2ล้านล้านซึ่งสูงมากสิ่งที่เกิดขึ้นคือหนี้สาธารณะจะพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว2ล้านล้านนี่คิดเป็นประมาณ 10% ของ GDP ได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าปีหนึ่งหนี้เพิ่มขึ้น 10% นี่ประเทศชาติมีปัญหาแน่นอนเรื่องของเครดิตเรื่องอะไรต่างๆความน่าเชื่อถือก็จะหายไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการไปสำรวจดูว่าแต่ละพรรคเนี่ยนำเสนอนโยบายหาเสียงอย่างไรบางนโยบายซึ่งให้ข้อมูลค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าช่วยใครช่วยเท่าไหร่คนที่รับความช่วยเหลือนี่มีสักกี่คนตรงนี้เราก็สามารถคำนวณได้เลยว่าต้องใช้เงินสักเท่าไหร่อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งบอกว่าจะช่วยแหละแต่ว่าไม่ชัดเจนเท่าอันนั้นก็คำนวณตัวเลขไม่ค่อยได้แต่ว่าเราก็มีการประมาณการขึ้นมาก็เจอว่ามีอย่างน้อย2พรรคเนี่ยใช้เงินค่อนข้างมากก็คือว่าต้องใช้เงินเพิ่มประมาณสัก2ล้านล้านซึ่งค่อนข้างสูงเพราะว่าถ้าดูจากงบประมาณปัจจุบันเนี่ยประมาณสัก3ล้านล้านนะก็เพิ่มมาสัก60 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็เลยตั้งข้อสังเกตได้ว่าสิ่งที่เสนอมานั้นมันมากเกินไปไหมบางเรื่องอาจจะไม่จำเป็นต้องช่วยกันขนาดนั้นหรือมีบางกลุ่มซึ่งไม่ได้ทำความช่วยเหลือแบบนี้ก็สามารถที่จะประหยัดงบประมาณในส่วนนั้นลงไปได้ ถ้าไปถึงหลักล้านล้านยังไงก็ต้องเก็บภาษีเพิ่มขึ้นแน่นอนอันนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยคือไม่มีแหล่งอื่นเลยที่จะให้เงินได้ถึงล้านล้านแล้วภาษีที่ต้องเก็บเนี่ยน่าจะหลายตัวด้วยซ้ำถ้าแวตเก็บจาก 7% เป็น 10% เนี่ยรายได้จะขึ้นประมาณ 2-3 แสนล้านบาทซึ่งก็ยังต่ำกว่าล้านล้านเยอะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีเรื่องของภาษีตัวอื่นภาษีเงินได้ นิติบุคคลเนี่ยก็ต้องปรับเพิ่มสัก 10% เป็นอย่างน้อยภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก็คือจะต้องไล่เก็บให้ครบนะ ทุกบาททุกสตางค์ผมคิดว่าเป็นเรื่องไม่ง่ายถ้าคิดว่าเงินที่จะทำให้ประเทศชาติกลับมายืนบนลำแข้งตัวเองได้จริงๆเนี่ยถ้าต้องใช้ถึงล้านล้านอันนั้นก็ต้องทำแต่ผมคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องถึงล้านล้านผมคิดว่าเนี่ยสัก 4-5 แสนล้านบาทระยะยาวนะคือปี2ปีแรกจะสักแสนล้านแต่ว่าถ้าพอจะขยับขยายได้เนี่ย 4-5 ปีเนี่ยขึ้นสัก 3-4 แสนล้านบาทนะแล้วต้องใช้ในเรื่องที่มันถูกต้องจริงๆเนี่ยมันยังอยู่ในวิสัยที่พอจะจัดการได้ คือเวลาเราปรับภาษีเนี่ยเราจะเน้นไปปรับในเรื่องของภาษีซึ่งคนรวยต้องจ่าย แต่ว่าตอนจ่ายคืนไปเนี่ยเงินก็มักจะตกกับคนรากหญ้าหรือกลุ่มเปราะบาง กลุ่มเปราะบางก็จะกำไรในแง่ว่ารับมากกว่าจ่ายออก กลุ่มรวยก็อาจจะจ่ายออกมากกว่ารับ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็ทำให้ความเหลื่อมล้ำมันดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายการคลังทั้งด้านขารับกับทางด้านขาจ่ายเนี่ยสร้างเรื่องของการพัฒนาประเทศระยะยาว 2 แก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำไปในตัว คุณจะทำระบบสวัสดิการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ จะเรียกประชานิยมอะไรก็ได้ แต่ว่าต้องเป็นประชานิยมซึ่งให้ผลตอบแทนกลับคืนในระยะยาว อย่าไปทำลายกลไกตลาดมากจนเกินไป มันมีข้อเสนอของหลายพรรคเนี่ยซึ่งทำให้เรื่องของวินัยทางด้านการเงินการคลังประชาชนหายไป เช่นทำให้เรื่องของวัฒนธรรมการกู้ที่มันเสียไป การจ่ายดอกเบี้ยมันเสียไป การแทรกแซงเรื่องของกลไกตลาดเรื่องของนู่นนี่ต่างๆ หลายเรื่องเนี่ยมันมีผลเสียมากกว่าผลดี ถึงแม้ว่าประชาชนอาจจะชอบในระยะสั้น